สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาท่านมาชมสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ อันนี้อยากให้ท่านชมนะครับ อันนี้ตาประทับมี ชุดนี้ประมาณยี่สิบชิ้น แต่เรื่องอะไรบ้างนี่เราก็ไม่ไม่ค่อยสันทัดนะครับ อันนี้ก็ว่างๆมาแวะชม แต่เป็นหยกเหอเถียนอี้ที่หายากนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูหยกเหอเถียนอี้ที่ ชิ้นใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เดินต่อไปนะครับ เมื่อกี้ชมตาประทับแล้วนะครับยี่สิบชิ้น องค์เจ้าพ่อกวนอูเป็นหยกขาว เหอเถียนอี้ ในประวัติศาสตร์จีน ไม่เคยมีหยก ชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น มหัศจรรย์ของโลกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกัน เป็นหยกเขียวเหอเถียนอี้ เป็นแจกันหนักมากนะครับหนักมากท่านดูนะครับ เขียวจริงๆเห็นไหมครับเขียวจ่อได้เลย สีเขียว หนาก็เลยมองเขียวไม่ค่อยชัด อ่านะครับนี่ก็คู่หนึ่งเป็นมังกรข้างนี้นะครับดูข้างนี้ ท่านที่ได้เห็นบุญตานะครับ หยกเขียวชิ้นใหญ่ขนาดนี้หายาก เห็นไหมครับ ออกมรกตเลยครับ ผู้เชี่ยวชาญไม่สามารถประเมินราคาได้ นะครับเขาถามผม สามองค์นี้จะให้ประมูลเท่าไหร่ ผมบอกว่าผมอยากได้เอามาสร้าง ศูนย์ลดโลกร้อนป่าชุมชน ผมก็ตั้งไปบอกขอสามหมื่นล้าน นึกว่าเขาจะตกใจรู้สึกเขามองเฉยๆนะครับบอกโอเคสามหมื่นล้านก็สามหมื่นล้านนะครับ เล่ากันสนุกนะครับยังไม่เป็นทางการ เดี๋ยวท่านว่าคุณยอดขี้โม้ไม่ใช่นะครับ พูดถึงความสวยงามแล้วหยกเขียวองค์ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ หยกขาวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ซื้อขายกัน หลายสิบปีที่แล้วก็กิโลละหกล้านเข้าไปละนะครับ พม่าเนี่ยเคยออกช่องหลายช่อง ซื้อไปทำดวงตาพระพุทธรูป ก้อนขนาด ลูกเท่าแตงโม ก้อนละแปดสิบล้าน อันนี้ท่านลองย้อนข่าวดูนะครับเอาชมมาเรื่อยๆมาดูทางทางด้านนี้บ้าง นะครับ วันนี้ส่องให้ท่านดู สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ไม่เคยได้พบนะครับ ท่านลองดูนะครับ อันนี้ท่านเฉียนหลงหวงมาก อ่ามาดูทางนี้ครับมาชมท่านเจ้าแม่บ้างนี่ อันนี้เป็นหยกเหมือนกัน แต่เกรดรองลงมานิดนึงเมื่อกี้เจ้าพ่อกวนอูเขาเรียกว่าเนื้อแก้ว อันนี้ก็เป็นเนื้อขาว ราคาไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ องค์นี้ก็หลายร้อยกิโล ผู้ประมูลเขาให้เอาชุดชุดนี้นะครับ ที่ท่านชมนี่เป็นของเฉียนหลงฮ่องเต้ ดูแจกันบ้างดูแจกัน อ่านะครับ นี่เอาไฟส่อง ก็เขียวเหมือนกันเขียวมรกตเห็นไหมครับ นี่เขียวนะครับ ท่านเห็นสะท้อนไหมครับเพราะมันหนามากหนาสองสามนิ้ว อ่าหยกเกรดเอเนี่ยท่านดูนะครับ ผมจะส่องอ่าข้างบนให้ท่านดูดูความลวดลายนี่ ท่านดูความสวยงาม ของผู้แกะ เห็นไหมครับ อ่ายังมีสีเขียวสะท้อนออกมาให้เห็นเลยนะครับ อ่าแต่ไม่ใช่ เขียวมรกต หรืออาจจะใช่ก็ได้เพราะว่าหนา แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกหยกชิ้นนี้เนี่ย ใช้เวลามาส่องหลายชั่วโมงกว่าจะดูดูจบ เอาดูฝั่งนี้บ้างครับดูฝั่งนี้บ้างอืม นะท่านที่เห็นก็บุญตานะครับ อ่าทั้งหมดก็ประมาณอ่าถ้าสมัยท่านเฉียนหลงก็ร่วมสี่ร้อยปี มีการเป่าขลุ่ยด้วย เขียวนะครับ ถ้าเป็นของชาวบ้านธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่แต่นี่เป็นของฮ่องเต้ นะครับเป็นของฮ่องเต้ต้องพิถีพิถัน อ้าวงั้นเชิญชมต่อไปนะครับอ่านมาดูภาพนี้นะครับ ภาพใหญ่อยู่ที่พระราชวังต้องห้าม นี่คือภาพเล็ก เป็นภาพเดียวของโลก นี่คือท่านเฉียนหลงตอนหนุ่ม อ่าอันนี้อยากให้ท่านดูขยายเข้ามาให้เต็มอมอ้าวขยายถอยหลังมา อ่านะครับผมจะส่องไฟให้ดูนะครับเพราะว่ามันมีกระจกบัง ท่านดูม้าสิครับดูม้าเหมือนมีชีวิต อ่าแต่ประวัติไว้ท่านมายิง คิว อาร์ Code เอานะครับ ที่นี่มีแต่ภาพแท้ๆนะครับ ไม่ใช่ภาพก๊อปหรือไปถ่ายมาไม่ใช่นะครับ ภาพแท้ๆนะดูให้ชื่นใจ ดูใกล้ชิดแต่ถ้าหากว่า ท่านไปที่กู้กงก็ต้องดูห่างๆเรามาดูเครื่องใช้ท่านบ้างดูเครื่องใช้ท่านบ้างนี่เห็นไหมครับนี่คือการน้ำชาเดี๋ยวผมหยิบให้ดู ดูคร่าวๆนะครับ อ้าวต้องอย่างนี้นะครับ ยุคสมัยเฉียนหลง นี่การน้ำชาเดี๋ยวโปร่งแสงด้วยนะฮะนี่เห็นไหมครับ อ่า กาน้ำชาโปร่งแสงนี่คือถ้วย อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่าท่านดูธรรมดาดีกว่า อ่าไม่ต้องส่องไฟทั้งหมดมีถ้วยอยู่สี่ใบ แต่ถ้วยส่งไปวิเคราะห์ซะก่อน นี่ก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ทางผู้ประมูลขอไป นะครับอ่าต้องส่งวิเคราะห์ว่าเป็น natural sapphire ไหมหรือจะเป็น เจไดนะครับจะเป็น sapphire ก็จะแพง พอๆแพงกว่าเพชรด้วยซ้ำไป นะครับ อ่าแล้วมาดูตาประทับ มาดูตาประทับนี่ตาประทับชิ้นนี้ที่เขาขอไปประมูล อันนั้นกล่องใส่นะครับข้างล่าง เป็นหยกดำอ่ามาเดินดูรอบๆนะดูว่าทำไมเขาถึงเลือกชิ้นนี้ อ่าทำไมถึงเลือกชิ้นนี้นะครับ พอดีชิ้นนี้เนี่ยถ้าถ่ายรูปมามามันจะออกเป็นสีเพราะว่ามันจะเป็นสีเดียวกับกา ชุดนี้สามชิ้นคือหนึ่งตาประทับสองรูปภาพ แล้วก็กาน้ำชา ผมบอกให้เขาตั้งราคามาเขาบอกเขาตั้งไม่ถูก รายได้ทั้งหมดเข้ามูลนิธินะครับเข้ามูลนิธิ ดินน้ำลมไฟสะอาดเพื่อ นำไปช่วยเหลือ ลดโลกร้อนทุกหมู่บ้านเพราะว่า หนึ่งหมู่บ้านเนี่ยเราจะต้องใช้งบประมาณหนึ่งร้อยล้านนะครับ แต่จะได้เท่าไหร่นั้นก็อยู่ที่เศรษฐีท่านนั้นอันนี้ก็ส่องให้ดูแบบ ลองดูเพื่อให้ชัดๆไหนท่านใดที่บอกคิดว่าเป็นภาพก๊อปก็อันนี้ ก็ช่วยช่วยพิจารณาใหม่นะครับเดี๋ยวงั้นเชิญไปชมห้องนู้นต่อไป อันนี้ก็เป็นหยกดำ เป็นบทสวดมนต์ของเชียนหลงฮ่องเต้นะครับ คือถ้าฮ่องเต้แล้วเนี่ยไม่ใช่ บุคคลธรรมดาเพราะฉะนั้นความพิเศษของเขาเนี่ย จะต้องพิเศษจริงๆนะครับ อันนี้ก็เขาไม่สามารถประเมินราคาได้เลยเพราะว่ามันเป็นหยกดำอ่าดูทางนี้ครับนี่เห็นไหมครับ อ่าท่านเห็นไหมครับนี่ก็คือบทสวดมนต์บทสวดมนต์เช่นเดียวกัน นะครับ อ่าที่ตาประทับนี่อะไรผมก็ไม่ทราบแต่ดูบทสวดมนต์ดีกว่านะครับ ทางเราพยายามส่องให้ดูชัดๆดูชัดๆ เขาบอกว่าเป็นเหลือแค่ผืนเดียวของโลก อันนี้ชัดจริงยังไงก็ ผมไม่สามารถเป็นคนที่ยืนยันได้แต่อยู่ที่ผมชิ้นเดียวจริงๆนะครับ ไม่ได้ก๊อปมานะครับ ไปดูอีกห้องหนึ่งครับ เห็นภาพนี้ถ้าจะงง นะครับ นี่คือฮ่องเต้คังซีนะครับ จักรพรรดิเชียนหลงสั่งให้ วาด ภาพจริงอลองดู ผมจะส่องตั้งแต่หน้าเลยชัดๆเลย เห็นไหมครับ นี่หน้าจักรพรรดิ คังซีหน้าตาเป็นอย่างนี้ตอนหนุ่มนะครับ แล้วก็ไล่ลงมา นี่คือภาพจริงนะครับ เป็นภาพที่สองของโลก ภาพใหญ่อยู่ที่ ราชวังกู้กง ประมาณสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ อ่านี่ตอนนี้ท่านนั่งทรงอักษรนะครับ นะภาพนี้เขาก็ขอไปประมูล ภาพนี้จะอยู่คู่กับชุดนี้ครับชุดนี้ สามชิ้น อ่ายังไม่ตีราคานะครับ ตาประทับของจักรพรรดิคังซีซึ่งเป็นปู่ของ อ่าเฉียนหลงฮ่องเต้นะครับ เพราะว่าตาประทับเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่คู่กับภาพ นะครับอยู่คู่กับภาพจึงทราบว่าภาพนั้นคือท่านใด อันนี้ก็ ให้ ทุกท่านได้รับทราบไว้ว่าเหอเถียนอี้ไม่ใช่ว่าจะ ตอนนี้ นิ้วโป้นี่หลายแสนหยวนแล้วนะครับนิ้วโป้ขนาดนิ้วโป้ แต่ ตัวหยกอาจจะราคาไม่เท่าไหร่แต่ข้อสำคัญคือ ท่านใดเป็นผู้เป็นเจ้าของ เป็นตาที่ใช้จริงๆนะครับ อลองดูข้างล่างอาจจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับ สะท้อนแต่ก็เห็นบ้างมีคลั่งอะไรยังติดอยู่เลยนะครับ ใช้จริงๆนี่ในเรื่องอะไรบ้างก็ลองดูนะครับเอาเดี๋ยวดูดูฝั่งนู้นครับอย่างที่ทุกท่านได้ทราบนะครับว่า เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนตุลาคม ที่ผ่านมา อ่าก็ได้มี ผู้สื่อข่าวหลายช่องนะครับลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับ ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับมี ทางผมแล้วมีเฮียกุย คุณไตรเทพนะครับที่ ได้ลงข่าว นะครับ ผมเองก็ได้ทราบข่าวมันมีอยู่หลายช่องนะครับ มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรายการสิ่งพิมพ์ออนไลน์ทั้งหมดสิบห้ารายการ สื่อวิดีโอออนไลน์หกรายการอันนี้เขาก็ทำตามหน้าที่เขา คือลงข่าว แต่ก็คือเบอร์หน้านะครับ ตามกฎของทางราชการ นะครับ แต่มีอีกหลายสื่อนะครับ สิบสองสื่อสิ่งพิมพ์ออนไลน์สิบสองรายการแล้วก็สื่อ วิดีโอออนไลน์สิบรายการอันนี้ ไม่ไม่เบอร์หน้า นะครับ อันนี้ ก็ตอนแรกก็คิดว่า สื่อเนี่ยมันเป็นกระดุมเม็ดที่หก เม็ดที่หนึ่งคือตำรวจเม็ดที่สองคืออัยการเม็ดที่สามคือศาลชั้นต้น เม็ดที่สี่ศาลชั้นอุทธรณ์เม็ดที่ห้าก็คือศาลชั้นฎีกา สื่อถือว่าเป็นกระดุมเม็ดที่หก ถ้าหากว่าตำรวจกัดกระดุมผิดเม็ดเดียวมันก็จะผิดกันไปถึงถึงสื่อเลย แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตำรวจกับสื่อจะไปด้วยกันนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเพราะ โกรธแค้นอะไรสื่อนะครับใหม่ๆใช่ยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่า คุณไม่เบลอหน้าเนี่ยมันผิดกฎหมายผิดจริยธรรม ผิดศีลธรรมนะครับ ผิดกฎ ที่ได้มีกำหนดบังคับเอาไว้นะครับ แต่ตอนนี้ หายโกรธแล้วครับ ก็เลยต้องมาขอบคุณแทน นะครับที่ทำให้ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินเราเนี่ยดังไปทั่วโลก นะโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยที่หลายท่านไม่เคยพบ ไม่เคยรู้พวกท่านทั้งหมดก็สี่สิบกว่าสื่อ มียี่สิบสองสื่อกับอีกยี่สิบเอ็ดสื่อนะครับ ทั้งหมดก็ ขอบคุณตอนนี้ต้องโทษแล้วสื่อทั้งยี่สิบเอ็ดรายการทำไมคุณไปเบอร์หน้าทำอะไร ถ้าไม่เบอร์หน้าเนี่ยผมว่าน่าจะดังกว่านี้ อันนี้พูดด้วยจากใจจริงนะครับไม่ได้โทษท่าน แต่ผมขอร้องท่านดังอย่างหนึ่งว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้า มีการตัดสินออกมาแล้ว คดีนี้จบแล้วเนี่ยผมขอให้ทุกสื่อนะครับ กรุณาช่วยออกสื่อให้เหมือนเดิมด้วยนะครับอันนี้ผมจะ ทำหนังสือเชิญพร้อมทั้ง คำแถลงการ จะออก ทางด้านบวกหรือด้านลบ ถ้าด้านลบท่านก็ซ้ำเติมเข้าไปได้เลยนะครับว่าที่นี่ ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าออกมาทางด้านบวก ก็หวังพวกท่าน ทุกสื่อทั้งสี่สิบสามสื่อ นะครับมาช่วยกระจายข่าวให้ด้วย อันนี้เป็นการขอกันนะครับ ก็ขอให้เพจอีจันมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง จริงๆผมอยากได้ทั้งสี่สิบสามสื่อมาสัมภาษณ์ ว่าที่ให้ท่านมาสัมภาษณ์เพราะอะไรครับ เพราะที่นี่คือ ความหวังของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ว่าที่นี่ของจริงข้อที่หนึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเบอร์แปดของโลกได้อันนี้คือคนอื่นพูดไม่ใช่ผมพูด ออยากให้ท่านกระจายข่าวไปทั่วโลกนะครับว่า มาเที่ยวเมืองไทยนะครับก็จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่ มีทุกๆพระองค์ ประวัติทั้งแม่พิมพ์หลวงวิจารณ์ แล้วตาประทับฮ่องเต้และทรัพย์สมบัติฮ่องเต้ที่ไม่เคยเห็น นะครับ อตอนนี้ก็ ไม่รู้นะครับถ้า หกชิ้นนี้นะเจ้าพ่อกวนอูสามหมื่นล้านเจ้าแม่กวนอิมอีกสามชิ้นรวมทั้งหยกนะครับ ที่อยู่ด้านข้างเป็นแจกัน ถ้าเขาให้จริงนะครับ ก็ได้หกหมื่นล้าน เพราะฉะนั้นช่วยทุกหมู่บ้านเนี่ยลดโลกร้อนเนี่ยผมตั้งเป้าไว้แค่ คนละหนึ่งร้อยล้าน นะครับเพราะทุกๆหมู่บ้านเนี่ยพื้นที่มันทั้งหมดประมาณ สองพัน กว่าไร่ เราก็อยากจะได้พื้นที่มาสักเช่น สองพันสี่ร้อย ไร่เนี่ยเราก็อยากได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองร้อยสี่สิบไร่ ขุดสระสักสี่สิบไร่นะครับ แล้วก็ สร้างป่า ให้กับชุมชนที่ผมทำแบบที่แพร่แล้วก็ทำที่เมืองกาญ ที่แพร่นี่ไม่ได้ทานทั้งหมู่บ้านทานทั้งตำบล ที่เมืองกาญก็เหมือนกันไม่ใช่ทานทั้งตำบลเดียวนะฮะทานกันหลายตำบล เพราะฉะนั้นการสร้างป่าลดโลกร้อนพร้อมทั้งขุดสระ ที่สูงนิดหนึ่งก็ใช้ยางพาราปูนะครับ ก็อยากจะให้สื่อทุกสื่อมาช่วยกัน นะครับประเทศไทยเราจะรอดก็คือข้อที่หนึ่งคือทรัพยากรใต้ดิน ซึ่งมีมูลค่าที่สำรวจมาไว้ คร่าวๆไม่ใช่หลักวิทยาการจริงๆแค่คาดเดาว่ามีถึงสามร้อยห้าสิบเอ็ดล้านล้าน ใช้งบประมาณประเทศไทยได้ถึงร้อยปี อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองท่องเที่ยวเป็นรายได้สูงรองอันดับลงมา เรื่องที่สามเรื่องสมุนไพร เรื่องที่สี่ก็จะเป็นเรื่องการเกษตรนะครับ แต่การเกษตรเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็ เอาเงินในทุนลงไปถม ลงทุนไร่ละ ห้าพัน ได้มา สองพัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินลงดินอีกแล้วเราต้อง รับเงินจากแม่พระธรณี อันนี้อยากให้ท่านติดตามนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการประชดประชันนะครับก็ต้องขอบคุณสื่อ นะครับหลังจากคดีเสร็จสิ้นตอนนี้คดีอยู่ชั้นอัยการ นะครับ อ่าก็ต้องขอบคุณคุณตำรวจด้วยนะครับ และขอบคุณต้นน้ำที่ ว่าของเรา ไม่ถูกต้องขอบคุณอย่างยิ่ง ส่วนเรื่องคดีที่ผมฟ้องไปก็เดินตาม เงื่อนไขของเขาไป นะครับส่วนที่ต้องขอบคุณก็คือผมศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนี่ดังไปทางรัฐเลย นะครับแล้วเราก็ยังเตรียมตาประทับของเฉียดหลวงฮ่องเต้ กับแก้วเหล้า หนึ่งใบที่จะมอบคืนให้กับรัฐบาลจีนโดยโดยผ่านทูต ในประเทศไทยได้ประสานมาแล้วแต่รอ ไอ เอส โอ เท่านั้นเอง เพื่อจะทาง ทูตจะได้ไม่ต้องมานั่งตรวจสอบนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง ที่ทำให้ผมดังก้องโลกได้ใช้เวลาแค่ปีเศษๆนะครับถ้าไม่มีพวกท่าน ไม่มามี ปัญหา กันนะครับจริงๆผมก็ไม่คิดหรอกฮะว่าอยู่ดีๆผมโอ้เชิญสี่สิบสามสื่อนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ ขอบคุณสื่ออีกครั้งนะครับแล้วก็ขอบคุณ ท่าน ทางตำรวจด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่ ได้ทำเรื่องให้ตำรวจมา จับผมไป เป็นข่าวดัง นะครับประกันตัวทั้งหมดก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน รับมาแล้วนะครับ ถือว่าเรื่องก็จบ เราคนไทยด้วยกันอะไรที่อภัยได้ก็อภัยไปอะไรที่ เกินไปก็ว่าไปตามกฎหมายนะครับขอบพระคุณนะครับ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณTraiThepนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ